วันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นคู่รีรันนะครับที่เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบไม่แต่อันนี้ผมดูแล้วน่าจะเรื่องเยอะนะนี่แปะมาเต็มเลย
อันนี้มันคือความ
แปะมาเต็มอันนี้คืออันนี้คืออะไรฮะ
ต้องบอกพี่แท็กซี่ว่าพี่คะหนูขอวนไปได้ไหม
วนกลับไปทางที่ถึงกลางทางแล้วแต่วนกลับมาแค่ดูประตู
ไปดูแค่ประตู เอาพูดตรงเลยกูหยาบเลยกูรู้อยู่แล้วแหละว่า ว่ามันปิดแล้วอ่ะเขามองมองแฟนด้วยสายตาที่แบบค่อนข้างจะโรคจิตนิดนึง
กระเงียนกระหือรือ
แล้วแบบว่าพอมาเลยแบบ
ครับผม
แต่งตัวน่าโดนเหลือเกินนะ แล้วขึ้นไปจัดกันเลยจริงไหมฮะ
อ๋อแต่กัดปากเหรอ
กับกับฟางวอ
คนหนึ่งที่ top form ก็เมียคุณเหมือนกันนะ
ครับผม อ๋อเมียผมเขาเรียกว่าเป็นระบบขับถ่าย
จะ ทั้งดังทั้งเหม็นด้วย
ระบบขับถ่ายไม่ดีเพราะว่าเมียผมอย่างนี้เวลาเดินไปตามบ้านอย่างเงี้ย เวลานอนอย่างนี้จะมาแล้วเป็นเป็น เอ็ม สิบหก เลย แล้วก็ชอบทำหน้านิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรหรอ แต่ตดผ้าสั่นแล้วปิ๋ว เฮ้ยน้องไม่เกี่ยว เฮ้ยเดี๋ยวแม่บ้านไม่ไม่ต้องเข้าซีนนะจังหวะนี้เดี๋ยวใกล้กล้องถ่ายตบแม่บ้านออกเลย
ไม่แต่แต่แต่โอเคเรายอมรับเราตดไงแต่เขาจะเป็นผู้ประเภทว่าสามีหนูอะ
อ่ะไม่ใช่อันนี้น่าเป็นแม่บ้านที่ออฟฟิศ
สามีหนูจะเป็นผู้ประเภทแบบว่า
ครับผม
คือขี้อายอ่ะเขาจะบอกหนูว่าเออเราไม่มีมารยาทแต่เวลาเขาตื่นนอนมาเขาจะเปิดแบบเป็นคนที่แบบฉี่แล้วชอบแบบไม่ปิดประตูห้องน้ำไงเดินเข้าไปแล้วแบบตดดังแป๊ดอย่างเงี้ยแล้วว่าแต่เราก็ไม่มีมารยาทไงแต่ก็ไม่ต่างกันไง
ไม่แต่ผมดูแลสามีคุณเขาในห้องน้ำไงมันเป็นห้องขับถ่ายคือคุณจะไปแบบไปยืนแอบฟังเขามันไม่สมควร
เฮ้ยแต่แต่ผมมีเรื่องเล่าอยู่นะ
หนูไม่ได้แอบฟังค่ะ
ยังไงครับ
คือผมมีเพื่อนผมคนหนึ่ง
อ่า
หน้าเหมือนท่านประธานเลย
คล้ายๆผมเลยเหรอ
มันมันใช่มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไปบ้านเขา
ไม่อย่างว่าผมหน้าโหล
อ่าคือผมอ่าผมไปบ้านเพื่อนผมไปบ้านเพื่อนคนนี้ไปพักสองวัน
ครับผม ครับผม อยากอ่าไปนอนไปนอนค้างบ้านเขา
สองวัน ใช่ครับแล้วก็ต้องนอนห้องมันเพราะ
ทำไมทำไมทำไมถึงไปนอนบ้านเขาโดนไล่จากห้องเหรอ
เออ
ไม่ใช่ ยัง
เออ
คุณคุณมากูปะเนี่ยคุณต้องสงสัยแล้ว
ไม่ ถาม ถามว่าทำไมคอนโด
เออ
คอนโดก็มีทำไมต้องนอนบ้าน
เออทำไมต้องนอนบ้านเพื่อนอันนี้
บ้านเพื่อนคนนั้นสองวัน
ตอนนั้นยังไม่ได้คบคุณมิ้นยังไม่ได้คบคุณมิ้นอยู่
อ๋อ
ตอนไหนตอนไหนก่อนหน้านั้นนึกว่า
ก่อนนะนะ
วันไหนตอนไหน
มึงถามคำถามมึงนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนคืนนี้กูโดนอีกอีก
เดี๋ยว วันนี้คุณมีเรื่องอะไรของพวกเราอีกไหมมีไหมหรือวันนี้พวกคุณมาโดนอย่างเดียววันนี้มีมีอีกไห่ม
อา มีอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ
อ่ะยังไงครับ อ่าขอฟังขอฟัง
คือเขาเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าผมบอกว่าผมบอกหลายครั้งแล้วว่าการแต่งหน้าของเขาอ่ะ
ครับผม อืม
จะแต่งทำไมให้มันจะแต่งปากแดงหน้าขาวทำไมมันดูแบบมันวอกมันดูแบบ
อืม อ๋อ มันเป็นหน้าเทาเออ
เออมันดูแบบจะแต่งเขาไม่แต่งคือปกติคือผู้ชายผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาแต่งหน้ายังไงนะแต่ในมุมมองผมผมคิดว่าแต่งหน้าเพื่อไปใช้ชีวิตประจำแบบออกไปข้างนอกได้
อ่า ครับผม อืม อ่าธรรมชาติธรรมชาติยังไงครับ
แต่แฟนผม แต่งหน้าเพื่อกล้อง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวยอ๋อ
คือ เออมันมันไม่รู้เป็นเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อยังไงแล้วของของคุณมีไหมของคุณมีไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่เหมือนจะจะรีบตอบแล้วมีไหมของคุณมีหรือว่าของคุณไม่มี
อ๋อถ้าของผมถ้าของถ้าผมเรื่องแต่งหน้าน่าจะแบบว่าไม่ค่อยมีเขาจะ
ครับผมมีไหมอ่ะเรื่องแต่งหน้า
พอแล้วมั้ง
แต่งแบบ
เฮ้ยใจเย็นครับคุณเลยเอาเรื่องแต่งหน้าไป
ถ้าถ้าแบบว่าไปเที่ยว
ครับผม
ถ้าแบบว่าไปเที่ยวเนี่ยจะนานมาก
เป็นทรงงิ้ว
นานมากๆคือแบบ
อ่า แต่งงิ้วเลยแล้วยังไง
ไม่รู้จะแต่งจะถามผมว่า
ครับผม
คิ้วหนาหรือยัง
<laughs>
คิ้วเขานี่ไปหรือเปล่า
อ๋อมันเหมือนต้อง feel แบบโค้งต้องได้สะพาน
หน้าหน้าคอเขาสีเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะไปดูจะพูดยังไง
บางทีหน้ามันเทาไปหน่อยคอมันเนื้อ
บางทีบางทีผมก็อยากไปเที่ยวแล้วอะพออาบน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะแต่งตัวละ
อ่า ครับผม
ผมก็จะหาอะไรทำไปเรื่อย
อ่า
เธอเสร็จหรือยังจะเสร็จแล้วแต่ก็ยังเขียนอยู่พอผ่านไปยี่สิบนาที
อ่า ครับผม
เธอเสร็จหรือยัง
อ่า
จะเสร็จแล้วเขียนอยู่เขียนคิ้วอยู่ สักพักเธอจะไปได้ยังเออเสร็จแล้วหาชุดใส่อยู่หาชุดใส่ไม่ได้ สักพัก
เออ
อุ้ยปากเขาแดงไปปะ หน้าเขาเทาไปปะเอ้ยไปได้ไปได้แล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เออ เออ
พอสักพักไปอีกเธอจะไปยังแป๊บนึงเขียนปากอยู่
<laughs> กลับไปทาปากใหม่
ผมก็ไม่เข้าใจว่า
ครับผม
คือบอกว่าเดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
อ๋อ
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้แอปอยู่ดี
เออ
เออผมก็เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม
เออ รูปหนึ่งผ่านสี่แอป
นั่นนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
เมียผมใช้ประจำ ครับผม
เอาเมียคุณเมียคุณใช้ด้วยเหรอ
อ่ะ อ๋อเมียผมใช้ครับพอดีเป็นคนบ้ากล้องครับผมเอาแล้วก็มาฝั่งพวกคุณครับจริงไหมฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จริงค่ะ ก็คือเราจะออกไปไหนอ่ะคือปกติจะไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว
ครับผม
นอกจากแบบไปทงไปเที่ยว แต่ว่าคือที่ที่แต่งหน้านานอ่ะมันจะนานแค่ที่คิ้วที่ส่วนอื่นอ่ะมันจะแป๊บเดียว
อ๋อ ครับผม อ๋อคืออยากให้มันโค้งได้ feel สะพานอ่า
ถูก ก็ไม่เถียงเท่าไหร่แต่งนาน
อ่าเรื่องนี้จริงเรื่องนี้จริงอ่ะแล้วของคุณมิ้นของคุณมิ้น
นานอยู่
จริงเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเวลาเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็จะมีไฟแบบตัวเล็กตัวน้อยของเราใช่ไหมเวลาเจอไฟปากมันก็จะซีดไงเราก็ต้องแต่งไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองใช่ก็แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองคอนเซปต์ค่ะใช่ไม่เข้าใจอ่ะ
ครับผม อ๋อ ให้มันเข้ากับไฟให้มันเข้ากับไฟอ๋อ อ๋อโอเคครับอ่ามีไหมฝั่งพวกคุณมีไหมครับ
อ่ะอันนี้ขอแบบเป็นเรื่องสุดท้ายเลยเรื่องเนี้ยคือแบบเป็นเรื่องที่แบบอัดอั้น
อ่าครับผม ได้ครับยังไงครับ
แบบว่าตราตรึงแบบ คือเรื่องชอบไปเออเขาเรียกนะว่าอะไรนะ
คาราโอเกะชื่อดังย่านกาลปะพฤกษ์ค่ะพอจะคุ้นๆไหมคะ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วสายพวกนี้มันพูดเที่ยวคาราเกะด้วย
ถูกคาราโอเกะนี้ชื่อบ้านแบงค์แอนด์รีสอร์ทค่ะ
ครับผม อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบ
ผับอะไรตลอดอะไรร้านนี้คุณอยู่ครับผม
เออเวลาเขาไปใช่ป่ะเขาจะชอบแบบตกลงเวลากับพวกเราก่อนไอ้พวกเนี้ยเวลาเราเปิดโอกาสให้มันบอกเวลาจริงๆอ่ะ
อ่า ครับผม
มันจะชอบไม่บอกเวลาจริง มันจะชอบบอกเวลาเกรงใจมาก่อน
อ่า อ่าใกล้ๆเวลาใกล้ๆอ่า
อ่า ถูกอ่ะตีหนึ่งพอตีหนึ่งแล้วบอกตีหนึ่งจริงๆนะตีหนึ่งจริงๆเดี๋ยวตีหนึ่งกลับเลยอ่ะเราก็บอกว่าอ่ะโอเคได้ไป
ครับผม
ทีนี้พอมันไปถึงมันเป็นไง
ตีหนึ่งครึ่งได้ไหม
มันคือมันไหล
<laughs> ไหลไหลครับผม
การไหลของมันอ่ะมันก็จะแบบว่าออดอ้อนแล้ว
อ่า
อ่า ทีนี้พอแบบว่าไม่ให้จริง
ยังไงครับ
ๆเขาจะมา
ครับผม
feel แบบจ้างเด็กเอ็นละกันเด็กเอ็นก็ไม่คือใครที่ไหนก็คือพวกหนู
อ่า เอาแล้ว อ๋อคือจ้างพวกหนูมาเอ็นเขา
เป็นชั่วโมง
อ๋อเป็นชั่วโมงโอ้โห
ถูกบางทีห้าพันมั่งสามพันมั่งแล้วแล้วแล้วแต่วันไหนเขาอยากอยู่
ครับผม แสดงว่าพวกคุณไม่รับ
รับ
อ้าว
แล้วค่ะรายได้เสริมเนาะ
ไอ้ที่รับซะด้วยอ๋ออ่าโอเค
ยุคนี้เนาะ
อ๋อเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมไปอ่า
เออคือแบบไม่เข้าใจว่าตอนเปิดโอกาสให้คุณน่ะบอกเวลาจริง
ครับผม
ๆทำไมถึงไม่พูด
อ่า ทำไมถึงไม่ยอมพูดเวลาจริงอ่าน่าสนใจกลับมาที่พวกคุณนะจริงไหมคือแบบว่าทำไมเขาบอกเวลาจริงคุณถึงไม่บอกเวลาเขาไป
ถูก
พอเวลาบางทีเนี่ยผมบอกเวลาจริงเขาก็ไม่โอเค
ครับผม อ๋อบางทีดึกดึกไป
บางก็เขาถามมาเลย กลับกี่โมง
ครับผม
เช้า
<laughs>
เช้าไป
อ่าเดี๋ยวรู้ตีสี่อ่ะปั๊บ
ตีสี่ พรุ่งนี้ต้องทำงาน
<laughs> เดี๋ยวลดลงมาอีก
ก็บอกบอกสุดท้ายแล้วบอกว่าตามเพื่อนแล้วกัน
อ่า
บางวันผมก็จะกลับไวนะ
ครับผม
แต่เจ้าของร้านเขาก็ไม่ให้กลับ
ไม่ปล่อยกัน
ไม่บ่อยกลับ
ไม่หลอกบางที
คือต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือเจ้าของร้านเนี่ยมันจะเป็นเพื่อแบบ
ครับผม
feel แบบเอ้ยวันนี้บ้านกูป่ะ
เอ้ยเอาแล้ว
วันนี้บ้านกูป่ะ
ครับผม
มึงเอ้ยผมผมผมก็ถามว่า
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า ครับผม
สติทำงานไหมเขาบอกว่าทำงานแป๊บเดียว
อ่า อ่าอ่า
พอไปถึงปุ๊บมันก็จะให้เพื่อนนั่งรอตลอด
ครับผม
มันกว่ามันจะลงคือก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้ว
<laughs> ครับผม รับลูกค้าอีกเจ้า
ไม่รู้พอออกมาปุ๊บเพื่อนผมพอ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 ว่าเพื่อนผม
<laughs> ครับผม อ่า
ว่างแล้ว
ครับผม
มันก็จะมาเลยเฮ้ยเอาได้ดื่มเลยเพื่อน
อ่า
ซึ่งบรรยากาศข้างนอกมันก็ไม่รู้ว่ามาคูเท่าไหร่ว่าเมียจะกลับกี่โมงจะกลับกี่โมงไอ้นั่นก็สนุกเพิ่งเปิดดื่มกันก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็ไม่อยากบอก
<laughs> อ่าเร่งอยู่เร่งอยู่เร่งเวลาอยู่ อ่าอ๋อก็เลยเลยเถิดไปบ้าง
ก็คือไม่อยากบอกเวลาอยากกลับตาม
ครับผม
feel ก็มาอยากพอพอรู้ว่าพอแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วมีมีจ้างเอ็นจริงไหมอันนี้เรื่องนี้โยนคุณเลยว่ะผมอยากได้คำตอบจากคุณเนี่ยว่าจ้างเอ็นจริงไหม
จริงจริงก็คืออยากอยู่กับเพื่อนอยากคืออยากอยู่กับเจ้าของบ้านคนนั้น
ครับผม อ๋ออยากอยู่เที่ยวร้านต่อคาราโอเกะเพราะคุณไปประจำนี่
คือ อ่าใช่
ไม่หมายถึงว่าไปคาราโอเกะร้านนี้ประจำนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อร้านร้านแบงค์เหรอ
<laughs> คุณรู้ว่าอะไรผมถามเฉยๆว่าคุณไปประจำนี่
คำคำถามคำกลวงเนี่ยประธาน
ถามดู
ก็คือเคยก็ไปก็ไปคือก็ก็คืออยู่อยู่
อ่าก็ไป ก็คือไปตลอด
จ้างก็คือจ้าง
ก็คือจ้างตลอดทุกครั้งที่ไปคือจ้างตลอด
ใช่ ก็ไม่ได้จ้างบ่อยขนาดนั้น
อาร์ เอ็น อย่างเดียว เอ็น วี ไหม ถ้าไปแต่
ทำไมประธานทำไมประธานรู้เนี่ยมันคืออะไรเอ็น
ไป
วี ผมไม่ผมไม่เข้าใจคำว่า เอ็น วี
ดาวครับผมก็ได้ยินมาจาก Google เขาบอกมี
อ๋อ
เอ็น วี วี ด้วยก็งงเหมือนกันไม่รู้กันถามดูผมอยากรู้จากคุณ
อ๋อไม่ก็คืออยู่ตอนนั้นก็คือผมไปบ้านคุณร้านแบงค์ไอ้ไอ้ไอ้นะคือเหมือนกับว่าเวลาผมไปอะผมไปประมาณสองทุ่มใช่ป่ะ
อ่า ครับผม
และไอ้เฮียเจ้าของบ้านไม่รู้เป็นเฮียอะไรแม่งชอบแบบ สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มมันไม่แดกสักทีอ่ะคือมันรอเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ
feel มันอาจจะไม่ได้
เออแล้วแบบรอจนแม่งกดโทรศัพท์กดนู่นกดนี่แล้วก็นั่งเล่นเกมเฮียอะไรของมันน่ะเล่นถึงเที่ยงคืน
ครับผม อ่า อ่า อ่า
แล้วมันก็มากินเฮ้ยเอาดิเปิดดิเที่ยงคืนแล้วเวลากลับกูตีหนึ่งแล้ว
อ่าแล้วก็กลับไวแล้ว
แล้วกูทะเลาะกับอ่าแล้วกูต้องทะเลาะกับเมียกูอีกอะไรประมาณเนี้ยกับท่านประธาน
อ่าอดอดแล้วครับผมอ๋อนี่คือเป็นเหตุผลที่มาของคำว่าทำไมถึงต้องเอ็น
ใช
อ๋อ
่
ไม่แต่แต่เรื่องเวลาต้องบอกแบบนี้ก่อน
ครับผม
คือวันไหนที่เราเปิดโอกาสให้เขาบอกเวลาจริง ๆอ่ะ
ครับผม
เราอ่ะให้อยู่จริง ๆแต่แค่
เฮ้ยเอาแล้วไง
แต่แค่บางวันที่แบบเออเนี่ยเราสองคนนะแบบเหนื่อยจากการทำงานวันนี้มาแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อเราก็แค่แบบเออขอบางวันว่าเออเดี๋ยวฉันต้อง
ครับผม อ๋อ ครับผม ขอไว้หน่อยขอไว้หน่อยอ่าเข้าใจได้
ใช่ เออแต่มันก็คือแบบไม่เข้าใจเหตุผลนี้มันจะขอต่อทุกวันที่มันไป
อ๋อเข้าใจได้
ไม่แต่มันก็ส่วนหนึ่งมันมาจากไอ้เจ้าของบ้านด้วย
ไม่แต่มันมีงานที่พูดกับตีสี่ด้วย
จริง
แต่แต่ทางนี้ก็เป็นที่สามีดิฉันด้วยค่ะที่เขาจะเป็นพวกแบบว่าตัวต้นดนตรีคือเขาก็จะคุยก่อนคุย
นี่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง อันเนี้ยมันคือเหตุการณ์เดียวกันขอขอเชิญเขามาด้วยได้ปะ
เอาเชิญเชิญครับเชิญเอ้ยเดี๋ยวทีมงานเอาแม่บ้านออกไปด้วยนะน้องน้องเดี๋ยวเอาแม่บ้านออกไปด้วยปล่อยคิวเข้ามาได้ไงเนี่ยน้องเคยออกรายการทีวีปะเนี่ยอะไรเนี่ย
คือหนูไม่ไหวแล้วไงอึดอัด
ยังไงครับยังไง
คือประมาณว่าแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าเปลี่ยนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ ถามให้เชิญเลยครับผมเปิดโอกาสให้คุณถาม
นี่รายการเฮียเนี่ยเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนสลับฝั่งได้เลยครับ
เฮ้ย กินง่าย
คือสามี
ไม่ไม่อึดอัดอะไรแบบพูดเลยอึดอัดอะไรที่จะพูด
คือรอบที่แล้วอ่ะหนูหนูหนูเคยมาออกแล้วแต่ว่าเขาส่งตัวแทนเพื่อนมาเข้ามาคุยแทนสามีหนู
ครับ ครับผม
ซึ่งเขาจะแบบว่าเข้าข้างเพื่อนมากแบบรู้รู้จักเพื่อนดีแต่จริงๆแล้วคือสามีหนูนี่แหละเป็นตัวต้นดนตรีให้แบบว่า
ครับ
อยู่สิอยู่ก่อน
เฮ้ยน้องอย่าชี้อย่าชี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่พูดอยู่ยังไม่เกี่ยวเขาพูดอยู่
ไม่หนูไม่ได้ชี้ แบบว่าอยู่สิอยู่ก่อนแล้วพอเวลาแบบไม่ได้ก็จะแบบมาส่งซิกบางทีก็รักช่วยพูดกับมินให้หน่อยสิกับพี่แพทให้หน่อยสิให้อยู่ก่อนนะ
ไม่แล้วมันก็มีทางกลับกันด้วยนะ คือเวลาอันไหนไอสาเออเออสาเขาไม่ยอมเนี่ยเขาก็จะส่งตัวแทนเพื่อนเขามาเหมือนกัน
ๆผมต้องเล่าอย่างนี้ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ลูกเขาครับเหมือนป่วยป่วยป่วยแบบอ่ะคือแบบว่าป่วย
อ่า
อารมณ์เหมือนกับว่าผมอ่ะอยู่ในเอาง่ายๆคืออยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
ซึ่งมันมันส่งผมอ่ะไปคุยกับคุณสาถ่วงเวลาตอนแรกบอกว่ากี่โมงนะประมาณเจ็ดโมง
ครับผม
เฮ้ยเนี่ยมึงเอาดิมึงไปคุยกับเมียกูดิให้มันเพลินๆนะถึงแปดเก้าโมงเลย ก็คือประมาณนี้
ไม่แต่แต่เรื่องเนี้ยคือคุณก็ผิดด้วยนะเขาต้องพาลูกไปหาหมอคุณก็มาช่วยเขาต่อ
เออเนี่ยมึงเล่าทำไมเนี่ย มึงเล่า
เฮ้ยอันนี้กูไม่เกี่ยวนะ
เวลา
เล่ามาโดนด่าด้วย
อันนี้กูไม่เกี่ยวกูกลับก่อน
ดูเลยเฮียหนีฝั่งเลย
ไม่เกี่ยวนะกูกลับก่อนนั่นน่ะ
แต่แต่สุดท้ายแล้วสามีหนูก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลกับลูกค่ะ
อ่
อ่า
หนูก็แบบเขาบอกหนูว่าหกโมงแยก
า
ครับผม
หนูก็โอเคแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนเพิ่งมาวันเกิดเพื่อนยังไม่ได้กินย้อนหลังเลยขอก่อนได้ไหมต่อเวลา
อ๋อ ยังกินไม่ครบ
ใช่อ่ะหนูบอกว่าโอเคงั้นหนูให้หกครึ่ง
หกครึ่งครับผม
อ่ะหนูก็เดินไปหกครึ่งที่รักเช้าแล้วพรุ่งนี้เขาต้องตื่นเที่ยงพาลูกไปหาหมอ
ครับผม
อุ้ยที่รักพอดีเพื่อนเพิ่งมาขอหน่อยละกันเจ็ดโมงละกันพอเจ็ดโมงถ้ามัน
ไหลไหมฮะไหลไหม
ไหลไปเรื่อยๆพอเจ็ดโมงอะไรส่งนี่แล้วพี่ตัวเล็กมาแล้ว สาเนี่ย มันคุยเรื่องเสื้อกันอยู่เอาเรื่องเสื้อมาอ้างหนูเดินไปรอบนึงถึงเวลาแบบเปลี่ยนเรื่องคุยที่รักเจ็ดครึ่งละกันเพื่อนเนี่ยเพิ่งมาเขาคุยเรื่องงานนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วหนูบอกว่าเดี๋ยว
ขอใช้ตัวช่วยครับกลับบ้านได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อนเลยฟังก่อนเลย
ไม่พอเจ็ดโมงครึ่งก็แล้วหนูเดินมาหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูอะเอาถุงขยะมาเก็บนะแล้วก็ถ้าต้องถ้าหนูมาแล้วรอบสุดท้ายต้องเก็บขยะนะ
ครับผม
เดินมายังถือไมค์ร้องเพลงปลดหนี้อยู่เลย
ทำไมคุณถึงทำไม
ไม่ว่าแล้วไม่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเนียนไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมคุณ
มึงอยู่กับกู
ทำไมคุณถึงทำไมคุณถึงทำแบบนั้นน่ะ
มึงอยู่กับกู
อ๋อ
เออ
ผมมีคำถาม
ไม่น่าเด้งนะมึงอยู่กับกู
ทำไมทำไมคุณถึงเวลาแฟนคุณขอแล้วแบบคุณไม่ให้ทำไมเพื่อนขอล่ะเพื่อให้เพื่อนตลอด
เนี่ยไอตัวเนี้ยกลับบ้านไวแล้วปากดีแล้วที่บอกจะอยู่แต่มันได้กลับบ้านไว
แล้วจริงจริงไหมครับมันจริงไหมที่คุณลูกคุณไม่สบายลูกคุณต้องไปหาหมอคุณไม่ได้พาลูกไปหาหมอ
ครับผม อ่าอันนี้อันนี้ไม่เถียงอันนี้ผมไม่เถียงเพราะว่าวันนั้นผมยอมรับผมแพ้
โธ่
แต่เขาก็จะอ้างเขาก็จะอ้างว่าเดี๋ยวเขาต้องตื่นมามีคุยงาน
ทำงาน
เฮ้ยน้องน้องอย่าชี้อย่าชี้
ต้อง stream
เฮ้ย
อย่าชี้อย่า
ใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยประธานช่วย
ชี้มือ
เฮ้ย
ห้ามหน่อย
อย่างนี้
ไม่ได้นะไม่ได้ครับไม่
ประธาน
ไม่เวลาอย่างนี้ต้องอย่างนี้ดิ
ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็น
อย่าชี้กันดิอย่าชี้นิ้วดิไม่ชอบเป็นนักเลงเลยอย่าชี้นิ้วกัน
ไม่คือ ผู้หญิงเขาจะมาระบาย
อ๋อไม่ได้ได้แต่ว่าอย่าชี้นิ้วอย่างนี้ดิอย่าอย่าอย่านิ้วชี้อย่างนี้
อ๋อเอาคุณคุณเอาถ้าแบบมันยิ้มอย่างนี้ไม่ชอบไม่ชอบ
มันดูสั่งเลยพออย่างนี้เออชี้ผมว่าเออ
เออเนี่ยหนูก็ไม่เข้าใจแบบแบบ
เฮ้ยยังดิเฮ้ยอย่างนี้ดิน้อง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
สุดแล้ว
มาชี้นิ้วผมอ่ะ
เออใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันก็ชี้กูเมื่อกี้
สุดแล้วเที่ยง
อ๋อ
เที่ยงก็ไม่ตื่นหนูแล้วปลุกก็เลยบอกเออเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้อง
เหมือนเดิมใช่ไหมบอกมีงานงานเยอะอ่า
คุยงานเหมือนเดิมใช้ step เดิมถึงเวลาพอขึ้นจะขึ้น
นักธุรกิจ
stream ไม่ไหวอะเหนื่อยแต่ก็ต้องทำพอถึงเวลาพูดพูดเนี่ยทำงานเหนื่อยเพื่อเมียเพื่อลูกเลยนะ
ทำงาน อืมเอามาอ้างดึงดราม่า
อืม
ดึงดราม่า
คือ คือแบบเรื่องเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแก๊งแก๊งแม่บ้านเนี่ยประสบปัญหาด้วยกันแบบเหมือนกันหมดเลยจนแบบว่าตั้งสโลแกนให้พวกเขาทั้งสามคือชีวิตรักเมาจะเอาเวลาไปรักใครอันนี้คือสโลแกนของพวกเขาเลยนะคะ
ดึงดราม่า
งั้นเดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่รถ มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับผมมีอีกไหมมีเรื่องอีกไหมมีเรื่องอีกไหม
มีมีอีกค่ะท่านประธาน
มึงก็รู้ทุกเรื่องนะแต่มึงก็จะถามให้มันมีปมเนาะ
เฮ้ยผมไม่รู้จักเขาเลย
โอ้ย
คือเขาอะจะเป็นประเภทแบบว่าเป็นคนง่ายๆแบบว่าเขาจะบอกเสมอว่าเป็นคนง่ายๆกินอะไรก็ได้แต่ลูกชิ้นไม่กินข้าวหมูแดงไม่กินแต่ตอนจีบกันใหม่ๆพาไปกินข้าวหมูแดงตลอดถึงเวลาแบบว่าณวันเนี้ยหนูเคยแบบสั่งข้าวหมูแดงมา
ครับผม
ที่รักก็รู้เขาไม่ชอบกินน้ำราด
เอ๊ะมีเรื่องละ
แต่เป็นคนพูดว่าง่ายๆอะไรก็ได้
มีอะไรก็ได้
โอ้ยไอสัตว์
พอสั่ง เฮ้ย
ช่วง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 โปรโมชั่นนี่หว่าไอ้เหี้ยอ๋อ
พวกกูปะเนี่ยมากูดิเออ
ต่อเลยครับต่อเลย
อะไร
แล้ว
ต่อเลย
ของมึงเนี่ย
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือหนูว่าจะเป็นคนที่ชอบพับกางเกงในให้เขาแบบเป็นแบบว่าเป็นแบบระเบียบ
ครับผม
วางเป็นที่ว่าเกงในอยู่ตรงนี้นะบ็อกเซอร์อยู่ตรงนี้นะแต่แบบทุกครั้งหนูซักผ้าเสร็จอะจะเอาเกงในมาเก็บให้เขาทุกรอบอะไรเงี้ยมาถึงเวลาเปิดเก๊ะมาลื้อแบบ ดูเป็นคนภายนอกดูเป็นคนสะอาดเรียบร้อยอะไรเงี้ยบุคลิกดูดี
อ่ายังไงเดี๋ยวเราขอเข้าช่วงโฆษณานะครับ
ยังยังไม่มีโฆษณาเลยนะไม่มี
นั่นแหละแต่ถึงเวลาแบบกางเกงในอ่ะกูก็แบบกระจัดกระจายอะค่ะถ้ามาทานแบบกางเกงในอันนี้ก็แบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอะพับแล้วนะแต่ก็รื้อแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเก็บของอะไรไม่เป็นที่ไม่เป็นทางชอบวางเรี่ยราด
ครับผม ครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะเคยเห็นอยู่
ไม่คุณละคุณต้องเป็นกลางคุณไม่ถามฝั่งเขาหน่อยเหรอ
ไม่ต้องพูดแล้วมันไม่ต้องพูดให้มันโดนบ้าง
เออ
ประธานเหี้ยอะไรวะ
เออไม่ถามความคิดเห็นฝั่งกูสักนิด
ต่อเลยครับต่อเลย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 
เออ
นั่นแหละค่ะแล้วก็คือหนูก็เลยบอกเขาว่าเก็บเก็บนะแบบว่าเราอุตส่าห์พับให้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวที่รักก็เป็นคนพับเองแหละแต่ถึงเวลาหลังๆก็โอเคก็ก็ดีขึ้นแต่ก็ยังมีแบบว่าสเปะสปะบ้าง
ครับ อย่างนี้ผมว่ามันน่าจะเอาเวลางานมาอ้างมากกว่านะผมว่า
ใช
จริงๆมึงไม่ต้องให้กูมาก็ได้มึงก็ยืนคุย
่
ว่า
กันสองคน
ใช่เลยค่ะท่านประธานพอถึงเวลาตื่นตื่นนอนมา
เออมึงก็ยืนคุยฝั่งเขาสองคนก็ได้ยืนกูยืนเหี้ยอะไรเออ
ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขารีบไป stream แล้วไม่มีเวลาถึงเวลา
ครับผม ข้าวก็ต้องหาให้กินไหม
อุ้ยวันนี้อันนี้ขอพูดหน่อยค่ะถึงคือเขาอะจะเป็นคนประเภท
มีปมกับผัวนะหนูอะ
คนเรามีความเครียด
ท่านประธานดูโกรธดูโกรธดูโกรธแทนท่านประธานนะคะเนี่ย
อ่า ไม่โกรธครับไม่โกรธรับฟังรับฟังผมรับฟัง
ถ้าอ๋อ เรื่องสรุปเรื่องขนาดเรื่องกินข้าวคือเขาก็จะเป็นคนพูดเสมอว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาหากินได้โตแล้ว
แม่คำนี้เคยได้เหมือนเคยได้ยิน
แต่ถึงเวลาล่าสุดมีช่วงที่ว่าอ่าหนูไม่อยู่เขาไปเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลสี่วันแต่เห็นหน้าผัวแค่วันเดียวนะเห็นหน้าสามีแค่วันเดียวเท่านั้นไม่มาเลยเพราะว่าอยู่บ้านต้อง
ครับผม
relax
นี่แหละ
อืม relax เนี่ยว่าไม่ว่างต้อง
นี่แหละ
stream ต้อง relax แต่วันนั้นเป็นวันหยุดวันพุธถ่ายงานเสร็จแล้วควรจะมาแบบรีบเคลียร์งานเสร็จแล้วมาหาลูกสิไม่มาท่านประธานก็ คอกล้องผมกำลังนั่งซดเลยอะยกซดไม่มา
กินข้าวเหรอครับ
กินเบียร์นี่แหละค่ะ
จริงไหมครับจริงไหม
ไอ้เหี้ยตั้งนานก็ไม่ถาม
ถามจริงไหมจริงไหม
มาถามวันนี้ก็ต้องจริงแหละ
ทำไมทำไมไม่ไปหาลูก
ไม่คือมันต้องบอกว่ามันมันดึกแล้วตีตีสอง ซึ่งเราเข้าไปโรงพยาบาล
ตอนบ่ายก็ตื่นได้
ไม่ก็ถูกแต่ว่าผมงานไงผมทำงานผมงานเยอะ
งานมาตั้งแต่บ่าย
งานผมหลายอย่าง
นี่คุณทำเหมือน
เป็นงานทำตั้งแต่ห้าโมง
มึงพวกกูไอ้เหี้ยนี่ก็พวกกูจี้กูทำไม
มึงนี่
เอา
เนี่ย
แต่เรื่องข้าวเรื่องจริงเพราะเขาบอกว่าเขาโตแล้วนู่นนี่นั่นแต่ทุกครั้งที่เวลาที่แบบว่าดิฉันนะคะออกไปข้างนอกไปธุระไปนู่นไปนี่กลับมาคือเขาจะเป็นพวกอะตื่นห้าโมงโอเคเข้าใจทำงานดึกเหนื่อยอะตื่นห้าโมงแล้วก็ยังไม่รู้เวลานั่งกินเบียร์ตอนกลางคืนนะคะจากตั้งแต่ตีสามยันแบบห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงของเขาเนี่ยเขาจะ
ครับผม
relax โอเคตื่นมาห้าโมงถึงเวลาวันนั้นหนูไม่อยู่ไง เขาก็หนูกลับมามาสองทุ่มอะไรเงี้ย หิวข้าวจังที่รักข้าวยังไม่ได้กินเลย
มาไม่ทำไมไม่กินแล้วไม่หิวเหรอ
แต่แต่แต่ก็บอกเสมอว่าโตแล้วหากินเองได้
ผมตอมใจ
ตอมใจ
แล้วก็ชอบบ่นว่า
ผมไม่เห็นหน้าเมียผมกินข้าวไม่ลง
สตอมากเลยค่ะไม่อยากหยาบแต่ก็ชอบบ่นว่าผอมไม่รู้เป็นโรคหรือเปล่าอยากไปตรวจสุขภาพแต่กิจวัตรประจำวันที่ตัวเองทำเนี่ยคือก็ไม่ดูแลตัวเองเลยแล้วก็เป็นโรคที่ว่าต้องทำทุกอย่างให้เวลาขึ้นห้อง steam เสร็จขึ้นมาต้องนั่งเขาจะนอนเฉยๆเช็ดหน้า
ครับผม
สาสา
ให้
ครับผม
ดูอัดอั้นมาก
ไม่
ไอ้หนูเก็บไว้ออก อี พี หน้าเหอะเรื่องเยอะเว้ยเฮียกลับบ้านแล้ว สตาร์เคอาร์กลับบ้านแล้วไอ้เฮีย
ต้องเช็ดหน้าให้นอนเฉยๆนั่งเช็ดหน้าทาใต้ตาหนูจะสบายไหมที่รักสบายมากเลยเลย
เฮ้ยที่ด่าตอนนะขอขอขั้นนะครับ
ค่ะ
ด่ากูพิการมือก็พิการ เออถึงต้องขึ้นไปนอนบนเตียงนิ่งๆแล้วเขาก็เช็ดหน้าให้เลยเฮ้ย
ไม่เมียดูแลดี เมียดูแลดีเมียดูแลดีครับผมเมียจะคอยดูแลตลอด
เมียดูแลดี
ครับผมใช่จริงผมจะบอกเขาว่าไม่ต้องทาหน้าผมผมไม่ต้องทาพอดีเรา
ไม่
อยากนอนแล้วไง
ขอขอขั้นนิดนึงค่ะคือตอนที่หนูไปอยู่โรงพยาบาลหนูก็จะทิ้งครีมไว้ให้เขาเป็นครีมที่แบบว่ายังไม่เปิดเป็นครีมใหม่เลยแล้วก็ยอมเสียสละเอาครีมใหม่ให้เขา
ครับ ครับผม
เราเอาของเก่าไปใช้แล้วก็แบบเตือนเขาว่า เออที่รักเดี๋ยวต้องใช้ที่เช็ดหน้านะหน้าจะได้ไม่โทรมบำรุงอะไรเพราะหนูไม่อยู่ไม่มีไม่ไม่อยู่ทาหน้าให้เขาเขาที่รักโอเคเดี๋ยวเขาทำจนวันสุดท้ายหนูกลับมาวันศุกร์หนูถามว่าที่รักเช็ดหน้าหรือเปล่าตอนที่เขาที่หนูไม่อยู่อ๋อเขาเช็ดเช็ดตลอดพอหนูอ่ะเปิดเปิดแบบว่าเอะใจดูเปิดครีมใหม่
ครับผม
จุกฝายังไม่เปิดเลยพี่
กูโกหกนี่
โกหกหน้าด้าน
ตอนแรกคิดว่าทิ้งขวดเก่าไว้
ไม่ใช้อีกแบรนด์หรือเปล่าใช้อีกแบรนด์หรือเปล่า
ๆไม่หนูทิ้งไว้แค่ตัวเดียวค่ะท่านประธานคือจับได้เลยว่าเขาโกหกคือขี้
ใช่ใช่อะไรยี่ห้อ
เอ้าทำทำไมครับ
เกียจอ่ะ
ไม่คือผมลืมจริงๆผมทาก่อนหน้านั้น
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะท่านประธานเรื่องสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้าย
โอ้ยอีหนูเอ้ย
เรื่องมึงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คือแบบ คือแบบว่าคือภายนอกคนอื่นจะมองอยากพี่แบงค์น่ารัก
อันนี้คือนะ
อ่
หล่อ
เป็นค
า
สะอาด
นบอกกล้องกล้องใหม่
อืมเป็นคนแบบสะอาดโอเคโอเคภายนอกสะอาดแต่เขาจะเป็นพวกประเภทว่าใส่กางเกงในซ้ำกันสองวัน
สะอาด ครับผม
โอ้ยเหี้ยสกปรกนั่นน่ะมึงอ่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้สกปรกกว่าไม่แปรง
ไม่
เหี้ย
ฟันอีกนะ
ไม่แต่คือทุกครั้งผมจะเอาเกงในมาดมก่อนมันหอม
อ๋อ
ใช่ผม
ดมด้วยเหรอเช็คเหรอ
ผมเป็นคนขายหอม
จริงไหมครับจริงไหม
อ้าวถาม
จริงไหม
ก็จริงบ้าง
ไหนอะ ผมบอกแล้วไม่เชื่อผม
ที่ด่ามาทั้งหมดก็คือจบแล้วนะ
อ่าฮะ
สุดท้ายอวยอวยผัวค่ะ
ไม่แต่บางครั้งเขาจะมีกลิ่นจุอ่ะเราก็จะแบบรู้สึกว่าแบบว่าบางทีเราเก็บผ้า
ติดเลทนิดนึงนะ
นี่รายการโป๊เนี่ยน้อง
จะได้ ได้กลิ่นจุอ่ะค่ะท่านประธาน
เออ อี พีเด็กดูเยอะ
ก็ก็นั่นแหละถึงบอกว่าแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบใส่กางเกงในซ้ำหนูถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนกางเกงในกางเกงในก็ซักให้ตลอดมีให้เปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ไม่อ่ะเขาไม่ไม่เป็นไรมันมันไม่ได้สกปรกไม่ได้แบบมันคงไม่ได้เปื้อนขี้เปียกกันแหละก็โอเคไม่เปื้อนขี้เปียก
ใช้คำว่าขี้เปียกด้วย
เปียกเลยเหรอ
แต่เวลาเขาเป็นคนล้างล้างจูเขาจะสะบัดเขาไม่เช็ดไงพี่เขาสะบัดสะบัดเขาก็ใส่กางเกงในเลยไงเพราะว่าหนูได้กลิ่นเวลาแบบจะห่มผ้าปิดเนี่ยกลิ่นจูโอเคมันไม่เหม็น
ไม่หนูไม่ได้กลิ่นหนูแอบเอาหูแนบประตูฟังเขาว่าเขาล้างจู่หรือเปล่าพูดไปพูดหมด
จริงเหรอครับ
ก็ต้อง ก็เป็นกิจวัตรต้องผู้ชายต้องล้างไงคะลูกท่านประธาน
จริง ผมจะถามอยู่ไม่เอากล้องวงจรปิดในห้องน้ำไปเลย แอบเอาหูมาแนบเงี้ย
คุณบ้าปะเนี่ยคุณมาเอาเอาหูแนบ
อย่าชี้ค่ะอย่าชี้ค่ะอย่า
เนอะ
ด่ากูเรื่องเยอะ
ชี้ค่ะอย่าชี้
บ้าบ้าเปล่าวะ
ชี้แบบนี้ค่ะคุณ
เออ
อ๋อขอโทษครับ
เนี่ยเอาหูแนบประตูคิดดูดิ
บ้าหรือเปล่า
แล้ววันไหนผมล้างล้างปุ๊บนี่มาแล้ว อมได้ปะ
เฮ้ย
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 โอ้อะไร
เดี๋ยว
อมอะไร
ไม่หมายถึงว่าอมลูกอมได้ไหมอมลูกอม
เซน เซน
อ๋อ
ก่อนนอนตอนนอนไม่ใคร
ได้ปะเออขอ ขออมลูกอมก่อนนอนได้ไหม
มีด้วยเหรอครับไม่งั้นไม่ไม่แปรงฟันก่อน
มีครับ
ไม่ฟันผุเหรอ
นอนเหรอ
ครับผมบางบางบางคนอาจจะไม่กลัวฟันผุก็ได้ครับผมใช่ฮะ
อ๋อ
นี่ไงไหม
จริงไหมครับขออม
อืม
จริงหนูจริงหนูก็บอกแล้วหนูคนหื่นกามก็จริงแต่สามีหนูจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อนก็จะเล่าว่าเราหื่นกามอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ถึงเวลาจริงๆอะที่รักอัดปะอัดปะ
ครับผม
เฮ้ย
อะไรคืออัดอะไรครับ
ไม่หมายถึงว่าอัดคลิปลง TikTok กันป้า
อัดคลิปกันไหม
อ๋
ใช
เต้น
อ
ตอบ่ด้วย
จะเต้นจะเต้นใช่
คืออยากอัดคลิป TikTok ตอนตีสองนะครับ
อืม
บางทีบางบางทีมัน feel มันได้พอดีบางทีเราเจอเทรน
เขาเพิ่งเลิกงานหรือเปล่าเขา
หรือหรือบางที
ใช
เพิ่งเลิกงาน
แบบว่
อ๋
่
าเวลาช่วงแบบเวลาตัวเองกึ่มกึ่มเมาแล้วชอบนัด
อ
นัดแบบว่ากระซิบข้างหู อัดเดี๋ยวให้หนึ่งหนึ่ง
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นเหตุผลที่เขาเข้าใจว่า เอ็น วี เอ็น วี คืออะไรคือแบบนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ เอ็น วี
ใช่ผมสงสัยสงสัย
โอ้ยคุณคุณรู้รู้เรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คุณเรื่องคุณ
สายหื่น
ไม่จริงแล้วคลิปนี้ยาวเกินละ
ไม่ไม่ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้าย
เฮ้ยพอแล้วไอ้หนูเอ้ยจะให้ อี พี แล้วไงเนี่ยเรื่องของเขาเลยแท้
จะชั่วโมงนึงแล้วป่ะ
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
เออนานของอีกมันนานไปแล้วเยอะไปแล้วพอแล้วหนู เออมีปมไม่ขอเขามาออกคลิปหน้าสิ
ก็มันจะคิดหลัง
เออ พอแล้ว
คือเขาอะเป็นพวกประเภทชอบแอบทำอะไรแบบว่า
เออ อืมแบบพอไม่ได้ก็จะเอาอีกนะ
แอบทำอะไรแบบลับๆซ่อนๆค่ะท่านประธานชอบแบบว่าเปิดแอบเปิด
ครับผม
วี เค แล้วก็ลบแชท แต่หนูอะฉลาดกว่าเขานิดนึงก็
อ๋อ
search หามันก็จะมีบอททิ้งไว้ บี เค เขาจะเปิดแบบว่าเปิดคือเขาจะพูดว่าเวลาดูเสร็จแล้วในห้องน้ำอะ
ครับผม
เขาจะปิดสไลด์เลื่อน
แต่ไม่
เออ
อ๋อไม่ลบประวัติไม่ลบประวัติ
ได้ออก
ลบประวัติเรียบร้อยแต่หนูอ่ะก็จะเป็นฝ่ายแบบชอบชอบ search ไงคำว่า วี เค พอเวลาเวลาเรา search แล้วมันจะขึ้นตัวดำๆหนาๆ
อ๋อคือแบบว่าเข้าไปดูแล้วเว็บนี้
ไม่จริงผมเข้าไปดู วี เค ว่าจริงแล้วอ่ะผมจะเข้าไปดูวิธีการเล่น Fishing Town เพราะว่า Fishing Town เป็นเกม
อ๋อ
เอ็น เอฟ ที ที่กำลังมาแรงแล้วเป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า
อ๋อ
ใครที่ชอบเล่นแบบว่าเกมแบบว่าแนวหาเงินได้แบบเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น Fishing Town ฉะนั้นผมเข้า บี เค เพื่อจะไปดู Fishing Town เห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยหลายๆคนอยากจะรู้แล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็ต้องไปลอง search ดู Fishing Town ครับผมเป็นเกมหาเงินได้และเป็น เอ็น เอฟทีด้วย
เกมตกปลาเหรอ
ครับผมเป็นเกมตกปลาครับเล่นง่ายมากคือแค่ตกปุ๊บ
ตกเบ็ดอย่างเงี้ยตกปลาตกเบ็ด
ใช่
ตกเป็ด
ใช่ก็ก็แล้วแต่จะเบ็ดยังไงก็
เฮ้ยไม่ใช่ถ้าตกปลาไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่หมายถึงก็เรียกมาเล่นตกปลากัน อ่าประมาณนั้นครับผม
คุณแม่งสุดยอดจริงไปแบบเรื่องพวกนี้ได้หมดเลยอะ
ครับผม
เรื่องแบบโอ้โห
ครับผมไม่งั้นวันนี้ก็ยังไงลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็แจ้งหนึ่งเรื่องนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นสภา Attack All เราแล้วแต่จะเป็นรายการสภาล้วนๆเลยคืออย่างที่บอกว่าเราพยายามจะเปิดกว้างมากขึ้นเพื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยใครอยากให้คู่ไหนมาไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าวงการเกมหรือว่าวงการอะไรก็ตามนะครับที่คุณผู้ชมคอมเมนต์บอกมาแล้วเราสามารถติดต่อพาเข้ามาได้นะครับเราจะพาคู่นั้นมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนหรือว่าคู่พี่น้องเราจัดให้หมดเลยนะครับอย่าลืมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามอย่างที่บอกถ้าเรามี contact หามาได้คุยได้จะเอามาอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe พวกเราด้วยวันนี้ขอลาไปก่อน
เอาก่อนครับผมผมมีอะไรจะพูด
ครับผม
คือผมอยากจะบอกว่า
ครับผม
ไม่ว่าผมจะทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับเขาแต่ผมก็เป็น
อ่า
ผัวที่แย่รักเมียที่สุดครับผม
โหโคตรคมเลย โอ้ยโคตรคมเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยครับเดี๋ยวผม